น้อง
กับสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย มาซื้อไอ้ ผลไม้เมื่อผากแม่บ่าวฝั่งลาวพี่น้อง แล้วก็บ่าวกัปตันก็สิได้ซื้อปลาเมื่อ ปิ้งหรือว่าย่างกินเนาะพี่น้องเนาะเอามาเลย
ก็สิขายหมากผลไม้หลายอย่างเนาะพี่น้อง
เกี่ยงโลมีอยู่เกี่ยง โลสิบห้าโลหนึ่ง ลำไยเด้
มี
มันคือหล่นเบิดแหละ
โอ้ยมาหาก็เดี๋ยวนี้
เออ โลเท่าไหร่ก็ เอาเอามาเกี่ยงอะสองโลเอาลำไยโลหนึ่ง
คนน่ะ
ฮะ บอบอบอเอา
<laughs> ย่างมาแล้วซื้อซอยผู้สาวแล้วเนาะเพิ่น <laughs>
ขายเอาผู้สาวเนี่ย
ผิวคือ
ออกซ่อง YouTube
ผิวผิวงามขนาดเพิ่นนะขาว
เออ ผู้สาวขายผลไม้พี่น้องเอ้ย
ขาวงามอันนี้เพิ่น
จีบได้เพิ่นยังโสด
<laughs>
อันนี้สามสิบพันไก่ สามสิบสามสิบเป็นหกสิบ
อืม
ได้ยังน่าทางนั้นแล้วแล้ว
อันนี้ปลาทู
นี่มันผลไม้พี่น้อง
เด้อ
มีหมากลำ
เอาแต่สองอย่างเนาะ
หมากเงาะเนาะพี่น้อง
แม่น
มีหมากหลายอย่างหมากลองกอกลองกองมีเบิดแอปปองแอปเปิลมีเบิดได้
นำนำมาจาก นำมาจาก
สวน
ประเทศไทยแลนด์พี่น้องเอ้ย
แน่นอนอยู่แล้วไทยแลนด์
แน่นอนอยู่แล้วไทยแลนด์
อ่า พอดีเนาะ
พอดี
ขอบใจ
ไปมาพี่น้อง ตอนนี้สืบผลไม้ไปฝากบ่าวฝั่งลาวพอบ่าวฝั่งลาวก็เลยเบิดเบิดไปแล้วสองร้อยพี่น้อง
มา <laughs> ยังเหลือปลาพี่น้องเราต้องซื้อหาปลานิลก่อนพี่น้อง นี่ปลานิลนะ
โลเท่าไหร่ปะนิน
ปลาโลละสอง
ไปซื้อตลาดนอกไหม
ซอกซอกเกตไหนอยู่ หรือว่าบริซอ
ชอบชอบ
เอาโลซาวสอง เอาจากสามโล
อยู่นอกบ่โลสามพันแต่อยู่นอก
เธอเก็ตใส่ขี่วะ
บอซอเกตแหละ ซอเกตแหละปาดปาดนะข่อยจะไปยะ ปาด
เธอเก็ตใส่ขี่เห็นแต่ว่าเอาขี่มันออก
เออขี่ออกก็ได้ ฮะ
อืมพี่น้อง
บอบอบอให้แพ้นะแบบแซะ
ใส่ท้องมัน
แซะกระตู้มันให้ให้เกลือให้เครื่องปรุงมันก่อน
ซ้ำมือเฮ็ดเองเลยตัวนั้นเลย
โดยโดยโดย
ปลาพี่น้อง มีแต่ตัวบักใหญ่อะตัวละโลบ่จัง
จะหลับแล้วแต่ตอนนี้กูก็จะตื่นละ
เว้าลาวซับไทยก็มาบัดนี้ <laughs> หน่อยเฮาสิมาเอาเนาะพี่น้องเฮาสั่งไว้ถ่า
ขิงขิง
เอาขิง
ขายเนี่ยได้ขิงไหมค่ะ
ยิงโลซา
ขิงแล้วก็สิเป็นก็สิหัวหอมแดง
เอาเอาบอดโลได้บ่
หัวหอมใหญ่หัวหอมแดง หัวหอมว่ะหัวหอมใหญ่เลย สิเป็นกระเทียมเนาะพี่น้อง
เยี่ยม
กระเทียมโอ้หัวใหญ่เอากัน
จ่ายตลาดพี่น้องมานี่
จ่ายตลาดโดยเฉพาะ
จ่ายตลาด
<laughs> เอาพริกเอาพริกเพื่อพริกแดงไปนำตำแจ่วเด้ ตำแจ่ว
บ่บ่ใส่พริกผงเอา
พริกพงเอาวะ มักเล่นอยู่บ้านยังมีอยู่ไอ้กับ
สิมีอยู่ติ อันนี้ ขาดบ่ได้ซื้อของซื้อผลไม้เมื่อผากพ่อบ่าวฝั่งลาวก็คือ พระอยู่ในบ้านนี่สิเอาเมื่อผากเพิ่นนำพี่น้องเมื่อให้แม่นำ
มีปัญหา
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นกีบ <laughs> เท่ากับสี่สิบบาทเนาะพี่น้องหนึ่งหมื่นกีบเฮา เขาจะว่าเขาจะว่าหนึ่งหมื่นกีบนี่สิรวยบ่แม่นเด้อ
ขายบักงามๆเลยเธอ
อ่า งามเด้อพี่แต่ผู้ขาวๆงามๆเนาะผู้ใดก็ได้
สาวในเมือง
สาวในเมืองเขา
มันปีที่จ้าไม่ที่นาวปีห้า
ไป
มาวิวตลาดเนาะพี่น้องจะมีเครื่องปั่นหมากผลไม้ป้าหมากผลไม้คือแดงคักอะไรตัวนั้น
ใช่
นี่นั่นนั่นหมากเล่นนะแดงอะไร
เออ
ไม่หมากใหญ่ว่าน่ะหมากเล่นหรือหมากกันนะ ป้าโดนบักใหญ่เลยพี่น้อง
หอมปอมัด
หึ
หอมปอมัดหอมปอมัดเท่าไหร่
จะหอมได้แซ่บเลยเอามากิน
สองพัน
เอากินเอาจากซองหมัดกันนะ ซื้อไว้เฮาไปเก็บขีบกินเลยนะ
เอาเมื่อผาข้าวแม่เมื่อผาข้าวแม่น้ำ
มีหอยอยู่เฮือนอยู่แล้วบ่รู้จักสิเฮ็ดหยังแล้วสิเอาไป ตำตำมะขุงกินพี่น้องเอ้ย มีผักห่อแล้วสิแซ่บ
เออหอยโข่งที่จับมานะได้ปลาทะเลเห็ดกินบ่
แม่น
ต้มแล้วเอาซีฟู้ดราดกินกับผัก โอ้ไม่ค่างามเด้อพี่น้อง
แม่ค้าเพิ่นก็งามขนาด
ค่างามสอง ไปแล้ว โอ้
ตอนนี้เขาได้อิหยังแหน่เนาะพี่น้อง ปลาเขายังทันเอาอยู่ปลา
เบิดไปหลายหมื่นเติบเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาซื้อของตัวอื่นแล้วเราก็ลบมาเอาปลาพี่น้อง
อ่า เดี๋ยวลบเอาปลา ซื้อยัง เงาะลำไยแบ่งให้ทอแม่น้ำ มาเกี้ยงก็แบ่งให้ทอแม่น้ำพี่น้อง
เดี๋ยวเราต้อง
เอาแพง
เดี๋ยว
ตอนนี้ถาเอาปลาพี่น้องเลย ถาเอาปลาไหมค่ะเพิ่นกำลังไปซอเกตให้ ถาเอาปลาสามโลโลละสองหมื่นปลายพี่น้อง
โลละสองสองหมื่นสอง
เออโลละสองหมื่นสองพี่น้องเลย ถาเอาปลาสามโลล่อล่อถาส้มคลิปเด้อพี่น้อง บ่าวกัปตันสิเห็นเมนูเด็ด สูตรย่างสูตรย่างบ่าวกัปตันจำมาจากเวียงจันทน์เลย
มาจากเวียงจันทน์หมดเลย
นะจำมาจากเวียงจันทน์
มาจาก มาจากไกลอีก
มามาซื้อตลาด มาจ่ายตลาดให้แม่ค้าในเมืองพี่น้องมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้ขาวๆ
แม่น
แตกต่างกับบ่าวกัปตันหลายกับบ่าวเทินหลาย
ดำขลือ
หน้าดำปื้อๆ เป็นผู้บ่าวทรงโจรเนาะพี่น้อง
ทรงโจรแต่โดนใจได้อว่ะ
หาปลาพี่น้องไหน ว่าหมึกเพิ่นมีปลาหมึกกุ้งนำ อืม
กุ้งพี่น้อง
ปลาทูแน่กุ้งแน่พี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งปลาทูนะพี่น้อง
อืม บ่ค่อยบ่สดปานใดมาไกล
โอ้ เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้งามนะ
เกสใส่ซื้อเลยแต่ว่า
โดยโดยตัวได้เนาะ
หกสิบหกพันกีบเอาหกสิบห้าพันก็ได้น้ำเจ้า
นี่ก็จะเป็นกุ้งพี่น้อง กุ้งกับหมึกพี่น้องแล้วก็เป็นปลาทู
หกสิบห้าหกสิบ ขอบใจ
จ่ายไปแล้วสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเลย
ไป
ตอนนี้ได้ของครบเลยพี่น้อง กลับบ้านกัน
เดินกลับพี่น้อง
น้องไม่ได้ลืมยังบ่วะ
บ่นะ
เอาพอดีนะ อันนี้
เมื่อเรา
ยังมีแต่ปลาปลาปลาเป็น
อันแน่อันแน่ผู้สาวถามอีกเออ
อันต้นนั้นโลนึงเป็นยังบ่พอ
เอา
สองพันกีบ
เอาแอปเปิลบ่เมื่อผ่านหนึ่งบาท
เอาเปิดมา
โลเลยแอปเปิล
โลสิบห้าสองโลร้อยกับโลสาม
เอาโลเดียว เออ
ดูสิผากหมากยังไงครับ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ดิ ก็บ่เคยกินเลย เนื้อเนื้อเขาว่าเนื้อมันเนื้อมันเห็ดยังได้หลายอย่างเลยสารพัดประโยชน์เขา บ่จักทอดผัดยังได้เบิด
ยังงัดอยู่นี่
อืม
ผู้สาวเว่าม่วนพี่น้องเลย ผู้สาวเว่าม่วนเลยซื้อของถอยผู้สาว
เออแนวนี้ไหมเขาจะไปขาย
สิบห้าทั้งหมด แต่ยังน้อ มายังฮักกับมาโหดลายมันมา
แม่ค้าก็งามเหมือนแม่ค้ากันนะ
อืม
ไม่ใช่เบอร์สี่ค่ะเบอร์เก้า จะไปไกลก็
โฟกัสโฟกัส
โฟกัสที่หน้าแม่ค้าเด้อ
ไปเนี่ย
ชาวเมียนมากวะ
อืม
นอนเนอ ใจ
ปูนแสนสามสิบห้าคิดเอาแล้ว
จ่ายไปหาร้อยได้ขึ้น
คอยรวยเลยครับพี่ว่าเงินแสนหัวจะ
จ่ายไปหาร้อยได้ขึ้นแสนปลายพี่น้อง
เจหาร้อยได้ขึ้นแสนวะ
เดี๋ยวถ่าชมคลิปพี่น้องเลยเมื่อย่างกินไป
ไปกันเลยนะทุกคน
เออเขาไม่ลืมยังบ่
บอ เฮาก็ซื้อของเซ็ตแล้วพี่น้องไปทีเรียบร้อย
เมื่อนี้บ่าวกับตาก็ถือว่าเบิดเงินหลายเติบพี่น้อง เบิด เกือบ สามแสนอุ้ยประมาณสามแสนปลาย
โอ้ สามแสนมันก็พันปลายพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละสามพันปลาย
เราจะเป็นคันใหญ่ร้ายเนาะเอาก็เปลี่ยนนี้ไหม
พันปลายกว่าบาท
ซื้อซื้อยาไก่ชนอีกเบิดเจ็ดร้อยพี่น้อง
โอ้เบิดพอดีเป็นพอดีเป็นเกือบสองพันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ <laughs> ซื้อยาซื้อยา ทีมงานไก่ชนเห็นกันแล้วจ้ากันโลด
<laughs> ทีมงานไก่ชน ปลาบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้อง
เดินทางกลับเอาผลไม้ไปผากพอบ่าวฝั่งลาวพี่น้องนะ
แม่น เฮาก็ปิดคลิปปิดคลิปเนาะพี่น้อง
จึงไว้ปิดไว้แล้วครับปิดเอาไว้
อ่ะ
อันนี้มาห่านร้านร้านการเกษตรพี่น้อง ซื้อยาสนิเบิร์ดอยู่เจ็ดร้อยบาทพี่น้องเลย
โอ้
และ
คือแพง
ห่านการเกษตรอยู่แล้วพี่น้อง
แม่
แล้วมีปุ๋ยมีหยังครบยาไก่วัคซีนไก่มีครบเบิร์ด
มีแนวปลูกปลูกพริกปลูกหยังเนาะพี่น้อง
เออ เบิร์ดไปอยู่ประมาณ สอง
พันแปด
พันปลายพี่น้อง
พันแปดพอแหละ
ญาติอยู่
พันแปดพันเก้าพอแหละพี่น้อง
เหยียบพันแปดพันเก้าเลย อันนี้ก็เจ็ดร้อยแล้วโอ้ยพอดีโอ้ยสองพันพอดี
<laughs>
เนี่ยเจ็ดร้อยบาทเดียว บาวตันจ่ายเบิดสองพันมันพี่น้องเลย เงินกะเงินเห็ดเสื่อมเล็กพี่น้องเอ้ย
เสื่อมเล็กพี่น้อง
เสื่อมเล็กเห็ดไอ เสื่อมเล็กเห็ดหลอกไก่ชนขายให้เสียไปทุนเพิ่นเงินเสียไปทุนเพิ่น
เสียไปทูนเนาะเสียวิทูนเนาะพี่น้องพ่อของน้องอาเต้เนาะ
เงินรับจ้างมาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เนาะพ่อน้องอาเต้นี่เป็นเสียพี่น้องเอ้ยพ่อน้องอาเต้ หรือว่ารวยรวยรวยในหมู่บ้านก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
แต่แต่
<laughs> รวยอันดับสองแต่เสียคง
แต่ยังบ่สู่เสียคงพี่น้อง
เสียคงเสียคงเนาะ
เสียคงรวยกว่าเดี๋ยวบ่าวกัปตันสิไปรีวิวเพื่อนเสียคงให้เบิ่ง
แม่น
สิไปรีวิวเฮือนเสี่ยคงให้เบิ่งพี่น้อง รับรองว่าอลังการ
อลังการหลังบักใหญ่งามขนาด
งานสร้าง บ้านบ่าวเทินมีบ้านหรูสองหลังพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวเทิน
มีเฮือนเสียทูนเนาะเฮือนน้องอาเต้แล้วก็เฮือนเสียคงเนาะพี่น้อง
อ่า เฮือนเสี่ยคง
เฮือนเสียคงขายขายของขายห่านอยู่ใน
ไปกลับบ้านเฮาบ้านนี่
บ้าน ไป ก็นะครับก็มาชมบรรยากาศจังหน่อยหนึ่งพี่น้องผมปรับเลนไฟผม พี่น้องทางกลับบ้านพี่น้องมีเสียงลมเขาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
<laughs> อลังการ
ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะมาพาชม
นี่ให้เบิ่งเบิ่งโรงงาน
โรงงานหลังคา เอส เอ็น เค เนาะพี่น้อง
โรงงานหลังคาเหล็ก เอส เอ็น เค พี่น้อง
ที่คุณภาพที่ดีที่สุดพี่น้อง
บักใหญ่ อันนี้ก็คือห้าง ขายรถ
ฮะ
ห้างขายรถของไอ้โทน
ดีทีออโต้น้องไอโทนเนาะพี่น้องไอโทนเป็น
เป็นเป็นไอ้ของเสียเสียหน่อยพี่น้อง
เอา เป็นไอของเสียวิทูนเนาะพี่น้อง
อ่า
ไอของเสียวิทูนเนาะ
เสีย เสียวิทูลพอของน้องอาเต้พี่น้องเลย
อ่า จาก
พี่น้องพี่น้องเขารวยพี่น้องเขาเพิ่นรวย
พี่น้องครับเป็นรวยพี่น้องเป็นคนมีเงินเนี่ยพี่น้องพอของน้องอาเต้เนาะ
พี่น้องขายรถห้างขายหลอดขายรถ
การ เพิ่นก็ได้มาแต่งพอของน้องอาเต้ก็ได้มาแต่งละละสาวเนาะพี่น้องละสาวหรือว่าหน้าสาวของบ่าวเทินเนาะพี่น้อง
โอ้ผู้สาวขายจามขึ้นหนาหักแค่มือหนามาอุดหนุนก่อน
เฮ้อ
<laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย กลับบ้านละ
ว่าจะมาขาย สาวขายจากกระดาษหักแล้วไว้
ห้างก่อสร้าง
งานก่อสร้างคำหุงเนาะ ห้านหน้าคำหุงเนาะพี่น้องฮะ
ลูกก่อสร้าง
แต่ว่าเขารอรีวิวเลยพี่น้องเลยรอรีวิวไปเลย
เอารีวิวไปเลยโฆษณาให้พ่อมี
โฆษณาให้พ่อ เรื่องนี้โฆษณาต้องเขาแล้ว
งานไงมาก
โอ้บ้านนี่งามเลย
งานมีการทำงาน
แม่น
เออป้องกัน
มาจากไหนนะ อ่า
บ้านรู้บ้าน ตาย
นี่ก็จะเป็นเฮือนผักหรือว่าบ้านผักเนาะพี่น้อง
เรือนผักบ้านผักพี่น้อง
เฮือนผักบ้านผัก
รู้รู้เติบตัวนี้
รู้เติบเลย
เออรู้เติบรู้เติบ
ว่ามองออกห้องออกกำลังกายเลยเนาะพี่น้อง ก็จะมีที่ออกกำลังกายเลยพี่น้องเป็นบ้านผัก
ที่เป็นที่กำลัง
ที่กำลังจะสร้างตลาดตลาดเนาะพี่น้อง
ก่อสร้าง ที่กำลังสิก่อสร้างเขตตลาดใหม่ตัวนี้
น่าจะเป็นตลาดใหม่แหละพี่น้องเฮ็ดมาเฮ็ดการเกษตรไม่ครับ
ข้าวใกล้ที่
เจริญเลยพี่น้องเจริญรุ่งเรืองเลย
กิจการแบบว่าอย่างว่าธุรกิจเติบโต
เกิดกำลังเติบโตเนาะ
เนาะ เริ่มเข้าอาเซียนแล้วพี่น้อง
แม่
เข้าอาเซียนแล้วก็ ประมาณ
ขนาดโรงสีโรงสีพี่น้ บางลูกสียังโคตรรู้เลยพี่น้อง
โอ้บ้านนี่ก็งามบ้านหลังนี้
ว้าวบ้านหลังนี้งาม
โครงการพัฒนา
งาน
เออเกษตร
งานเกษตรเด้ เรื่องการเกษตรเนาะหรือว่าสิเป็นการปลูกฟักปลูกอิหยังอะไรพี่น้อง
เออ การเกษตรเปิดในคนเฮียนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เปิดในคนเฮียนแล้วก็
เปิดเปิดให้คนเฮียนแบบ
อ่าให้คนเฮียนการเกษตรแล้วก็ลงมือ
ลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง
อ่าลงมือเฮ็ดลงมือออกผลิตภัณฑ์ลงมือนั่นนี่
ยัง โคสมบัติ
โรงงาน ไอ้สันติภาพ หลังคาคือกันพี่น้อง
หลังคาคือกัน
หลังคาเหล็ก โคสมบัติ
เป็นโรงงานโคสมโคสมบัติพี่น้อง
อ่าโคสมบัติตัวนี้
แม่น บ่ได้อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้องอ่านภาษาลาวบ่เป็นเฮาก็อ่านให้แล้วเนาะพี่น้องเออโคสมบัติก็บ่ได้ต่างพี่น้องก็บ่ได้ต่างกันกับภาษาไทยกับภาษาลาวคล้ายกันเบิดพี่น้อง
เอาปิดไว้ ลองหาแดง
บ้านหลังนี้เนาะพี่น้องอ๋อบ้านหลังนี้พี่น้อง
ใหญ่เติบพี่น้องบ้านหลังนี้ก็ใหญ่เติบ
คืนนี่บ่าวเทินมาเห็นน่ะคนน่ะสิมีเลี้ยงกันพี่น้องคืนนี่โอ้ยอย่างหลายเลยพี่น้อง
โอ้ยดอกฟางแดง
อ๋อ ดอกพางแดงเลยพี่น้อง
จึง
อัง เนี่ยเป็นก็สิเป็นวัดเนาะพี่น้อง วัดพุทธวาสวนารามเนาะพี่น้องอ๋อ วัดใหญ่ดีพี่น้อง
ไปอยู่
นี่พี่น้องก็สิเห็นกกพางพี่น้องกกพางแดงป๊าดพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ดอกหลายเถิด
ดอกงาม ป๊าดพี่น้อง ดอกงามมาเลย
งามงามดอก
ชมวิวบรรยากาศพี่น้องเลย นี่ก็จะเป็นห้านเอกของเฮาเลยพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นห่านระบาวบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย ห่านนี่แหละบ่าวกัปตันมาเฮ็ด
ห้าน ดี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  ดีดีเอาตัวท้ายเนาะโอ้มีบ่าวดิวอีกโอ้บ่าวดิว
<laughs>
<laughs> โอ้คิดเลย บ่าว
อดีตพี่น้องอดีตบ่าวกัปตันมาเฮ็ดป้ายโฆษณาให้ดาบาวนี่บ่าวกัปตันนั่งร้านฮัก <laughs> เออ
แมน <laughs> ดังล้านฮักพี่น้องบ่าวเทินจนจนย่านจะเกือบตายพี่น้องเอ้ยเกือบใจวายตายเนาะไอ้กัปตันตก
เออ ไอ้ บ่าวกัปตันก็จะได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้องนี่แหละร้านนี่แหละ
สิเป็นร้านแม็กร้านแม็กพี่น้องร้านเปลี่ยนยะเปลี่ยนยางเนาะพี่น้อง
อ่า แม็กยางแต่งรถถูกสนิทพี่น้อง
ใครอยากมาใช้บริการกับห้านดีๆออโต้ไทยเนาะพี่น้อง
ยินดีต้อนรับพี่น้อง
ยินดีต้อนรับพี่น้อง
บ่าวกัปตันก็นี่แหละเฮ็ดเป็นเบิดแต่งรถ
เปลี่ยนฟรีเปลี่ยนหยังฟรีเนาะพี่น้อง
บ่ได้แวบ่ได้แว พาวเมื่อ
เติมเติมลมฟรีเนาะพี่น้องห้าน
ฮะ เออมือแรงก่อน
อ่าฮะ ไปพี่น้องเฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมฝาก
สบาย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องให้อ้ายกัปตันของบ่อเทิร์นหน่อยเด้อพี่น้อง
ให้ได้หมื่นๆซับไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
ให้ได้หมื่น sub ไปไว้พี่น้องเอ้ย
โอ้บ้านหลังหรูแท้
ปอด
โอ้บ้านหรูบ้านหรูพี่น้องหรู
รู้เลย รู้รู้รู้
อ่ะปิดคลิป
เด้อพี่น้องโอ้ร้านกระปุ้น
เออ ไม่ แม่ซื้อกับปุ้นว่าซะ
ละเราก็มาไว้เอ้า <laughs> กระปุ้นเพิ่นละมาจัก
เดี๋ยว
โอเค
จึงไว้ก่อน
กระปุ้นเบิดละพี่น้อง ลากันไปเท่านี้ละพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี